สวัสดีครับทุกคนวันนี้เต้ยอยู่ที่ The SiB Clinic นะครับพอดีวันเนี้ยเต้ยจะมาตัดไขมันกระพุ้งแก้มกับคุณหมอ ปัญหาตรงเนี้ยดูดิ เต้ยมีมานานมาก ไม่ว่าจะฉีดแฟตแล้วก็แล้วจะลดน้ำหนักแล้วก็แล้ว รู้สึกว่าแก้มอ่ะมันไม่ลงเลยครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลลัพธ์กันดีกว่านะครับว่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณหมอแล้วพร้อมจะตัดไขมันกระพุ้งแก้มแล้วนะครับ
อือหือมาตามดูกันนะคะ
ใช่พร้อมไหมครับคุณหมอ
โอ้หมอพร้อมอยู่แล้ว
ครับ วันนี้เต้ยก็มาอัปเดตอาการนะครับ การตัดไขมันกระพุ้งแก้มไป 2 เดือนนะครับ หลังจากที่ตัดไขมันกระพุ้งแก้มมานะครับ เมื่อก่อนเราจะดูอ้วนใช่ไหมครับ แล้วหน้าเราดูอ้วน พอหลังจากตัดแล้วอ่ะเราไม่ได้ดูอ้วนเหมือนเดิมแล้วครับ หน้าเราก็แบบดูเล็กลง แล้วถ่ายรูปอะไรก็แบบดูมั่นใจขึ้นนะครับ เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยหน้าเปลี่ยนไปมากอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกอ่ะ ตรงเนี้ยมันเหมือนมันมีก้อนแบบเหมือนก้อนไขมันเลยครับ เป็นแก้มอะครับ แล้วตอนเนี้ยมันหายไปเลยครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มั่นใจในหน้าตัวเองที่แบบมีไขมันหรือว่าหน้าใหญ่แก้มเยอะอะไรเงี้ยครับ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ The SiB Clinic ครับ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากครับ แล้วก็ใจดีมาก แล้วก็การทำของคุณหมอก็รู้สึกว่ามือเบามาก ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ ฝากด้วยนะครับที่ The SiB Clinic ครับ